สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง C-Reporter กับวิภาพร วัฒนาวิทย์ค่ะ พื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวคุณมาได้ที่นี่ ในช่วงวันหยุดยาวคนที่ไกลบ้านจะได้เดินทางกลับไปเยี่ยมเยือนครอบครัวในต่างจังหวัดนะคะ โดยจะใช้โอกาสนี้ทำกิจกรรมร่วมกัน แต่สิ่งที่สามารถเติมพลังให้กับพวกเขาได้นั่นก็คือการลงทุ่งลงนากินข้าวกินปลาแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ โดยเฉพาะในช่วงที่อากาศร้อนๆแบบนี้การได้ลงน้ำหาปลาถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่พลาดไม่ได้ค่ะ ติดตามบรรยากาศความสนุกสนานที่เกิดขึ้นจากนักข่าวพลเมือง C-Reporter ทีมเข้าใจคิดค่ะ
เห็นบ่ล่ะยา
ท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าว การเล่นน้ำเป็นอีกกิจกรรมที่หลายคนโปรดปราน และสำหรับสมานมิตรศรีมันตะ เป้าหมายหลักของเขา คือการหาปลามาเป็นอาหารมื้อเที่ยง ในการกินข้าวป่ากับคนในเครือญาติ ซึ่งในฤดูแล้ง น้ำในบ่อจะลดลงทำให้จับปลาได้ง่าย เพื่อต้อนรับลูกหลานที่กลับมาเยี่ยมบ้านในช่วงวันหยุดสงกรานต์ที่ผ่านมา
เฮามาร่วมกันกินในฐานะแบบว่า ญาติพี่น้อง ที่เฮาเข้ามากินข้าวป่ากันขุด สาไว้ก็เพื่อ กินในครอบครัว อ่าในช่วงฤดูแล้ง ที่มันบ่มีปลา เฮาก็มาลงหนองลงหยังไว้นี่ก็มาตึกอยากตึกกิน อ่าพอได้กินในครอบครัวเฮาในอีกในส่วนหนึ่งก็คือลูกหลาน ที่มาจากกรุงเทพกรุงไทย
เอ้า พี่น้องมาก็พากันกินนั่นตั่ว
อืม
<laughs> น้องนุ่งมาหาก็พากันมากินจี่ปลาหั้นตั่ว
มาเฮ็ดหยังแหน่ฮะออกมาทุ่ง
ฮ้วย ก็ตึกแหก็เผาปลาซั้นตั่ว จี่สู่กันกิน
อืม กินข้าวอยู่ทุ่งนากับอยู่บ้านมันแตกต่างกันบ่
มันก็แซ่บต่างกันไปคนละแบบ
จั่งใดฮะ
อยู่นามันก็ได้กินแบบลูกทุ่งเนาะ ผู้ใหญ่บ้านแม่นบ่ <laughs> อยู่บ้านเราก็กินคืออยู่เรือนเรา
เอาหางมันบ่ลงมันน้อยโพด
แม้จะเป็นเมนูอาหารง่ายๆอย่างน้ำพริกแจ่วกับปลาเผา แต่อาหารมื้อนี้กลับอร็ดอร่อย ด้วยการปรุงจากรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ การพูดคุยไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบของคนในเครือญาติ และส่งต่อวิธีการหาอยู่หากินแบบชาวอีสานไปยังลูกหลาน
ความแซ่บเนาะการกินนี่มันสิแตกต่างกันเดะ กินนี่ ก็คือเรามากินอยู่ทุ่งอยู่ท่านี่ก็คือ ก็ถือว่าย้อนยุคล่ะไป เป็นการย้อนยุค จากสมัยแต่กี้ คุมื้อนี้ หาไปกินอยู่บ้าน กับ สมัยทุกมื้อนี้เนาะ ส่วนมากนี่ ถ้าสมมุติว่านั่น เอาไปบุฟเฟ่ต์ เนื้อย่างเกาหลี อิหยังต่างๆมวลหมู่นี้ก็คือตั้งใจอยากให้ ทายาทของเรานี่ ในเทศกาล สงกรานต์หรือปีใหม่นี่ มาอยากมากินตุ้มโฮมกัน พร้อมทั้งลูกทั้งหลาน มีหยังก็กินไปตาม อ่าที่เรามี ตึกปลาได้ส่ำใดก็ได้ ถ้าตึกสมมุติว่าบ่ได้ปลาได้หยังก็เป็นเออไก่เจ้ามีบ่ เออแม่ป้าพ่อลุงเอาอาน้าบ่าวแม่นบ่ล่ะผู้ใดมีก็มาเฮ็ดสู่กันกิน
ไม่เพียงแต่อิ่มท้องจากมื้ออาหารพื้นบ้านที่หาได้จากท้องทุ่ง ตามวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชาวอีสาน แต่การกินข้าวป่าวันนี้ยังช่วยเติมพลังใจให้กับผู้ร่วมวงในมื้ออาหารอีกด้วย นักข่าวพลเมืองทีมเข้าใจคิด
แต่ว่าเราบ่สำบาย
รายงาน
นี่ถือเป็นอีกหนึ่งแง่มุมความงามในวิถีชีวิตของชาวอีสานค่ะ ที่พวกเขามองว่าความแห้งแล้งไม่ใช่อุปสรรคของการดำรงชีวิต เพราะนอกจากจะมีปลาในน้ำแล้ว ยังมีอาหารตามฤดูกาลอย่างเช่นหน่อไม้ ผักหวานป่าและไข่มดแดง ซึ่งเป็นสิ่งยืนยันความอุดมสมบูรณ์ในวิถีชีวิตของชาวอีสานนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมสื่อสารกับนักข่าวพลเมือง ด้วยการแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวคุณผ่าน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับ C-Reporter ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ